ครับ สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง นี่เป็นตลาดเมืองสวงครับ โอ้ตลาดสดเมืองสวงครับ ฟังนี่ก็โรงเรียนเมืองสวงครับเมืองสวง อัปเดตล่าสุดเส้นทาง ระหว่างร้อยเอ็ดเมืองสวงครับ หรือว่าเมืองสวงร้อยเอ็ด ปรับปรุงพื้นผิวจราจรไหมครับ นี่ทั้งเกาะกลาง ทั้ง ปรับช่องจราจรเพิ่มขึ้นอีกครับ จากเลน2 เลนเป็น4 เลนละบัด เบิ่งครับพี่น้อง <coughs> ไปเรื่อยๆครับ ฮอดร้อยเอ็ดพุ่นละ ทักทายพี่น้องยามบ่ายทักทายพี่น้องที่ขึ้นมาบ้านเฮาครับ พี่น้องบ้านเฮาที่ขึ้นมาจากกรุงเทพ โอ้ขึ้นมาหลายเมื่อคืนนี้รถหลายครับ มิตรภาพยังเหมือนเดิมครับถนนมิตรภาพ ติดพูนตะลำตะข้องโคราชา เป็นกำลังใจนักเดินทางทุกท่านครับ เบิ่งเส้นทางไปเรื่อยๆครับ ถนน215ครับ สุวรรณภูมิ เมืองสวงร้อยเอ็ด เป็นถนนแห่งทุ่งกุลาครับ ทุ่งนาเต็ม เป็นทุ่งข้าวหอมมะลิขึ้นชื่อ ของภาคอีสานเลยล่ะ นี่เกาะกลางเฮ็ดแล้วๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กว้างขวาง ข้างหน้าบ่ทันแล้วครับ นี่ครับ ใจนั่น
ฉลองปีใหม่
ร้านขายกาแฟเพิ่นมั้ง
มัน
นี่ครับช่วงนี้สิมีการ ปิดกั้นถนนเพื่อ เทศเกาะกลางครับ จาก2 เลนเป็นเลนเดียวครับแล้วก็เพิ่งขยายถนนเสร็จครับเพิ่นยังบ่ทันได้ตีช่องจราจรเลยนี่ ช่วงนี้เพิ่งเฮ็ดแล้วเสร็จไหมครับนี่ เกาะกลางก็ยังกำลังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดยูเทิร์นเฮ็ด ขยายผิวจราจรเพิ่มนี่ ช่องจราจรกับท่านตีครับ เดินทางระมัดระวังเป็นกำลังใจทุกท่านครับ โอ้คนรถมาหลาย รถทางกรุงเทพกรุงไทย อาณาจักรแห่งทุ่งกุลาครับ อันนี้จะเป็นเก็บขอบสไลด์ขอบถนน แล่นออกไปจังน้อยจะเห็นทุ่งกว้างโอ้บักไก่เลยครับหลาย พันไร่หลายหมื่นไร่เลยครับ อาณาจักรทุ่งกุลา นี่ไปตะพี่แล้วพี่น้องเอ้ย ครับเริ่มมาร์กเส้นแล้วครับ อาจจะตีเส้นนะมั้งเนี่ย ครับ อาณาจักรแห่งทุ่งกุลาครับทุ่งกุลาร้องไห้ โอ้ใหญ่ครับครับ แหล่งผลิตข้าวแห่งภาคอีสานครับ ครอบคลุมหลายจังหวัด ช่วงนี้เป็นช่วงขยายไม้นี่ครับ ยังบ่ทันมีเส้นจราจรอยู่ ถนน215สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุวรรณภูมิ พอถ้าเปิดช่วงขยายก็จะเป็น สวนเล่นแบบเก่าครับ นี่ครับ ประมาณนี้โอ้ทุ่งกุลา ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเลย เอาเบิ่งช่วงข้างในครับ เราไปแก้เฟี้ยง ครับพี่น้องโอ้ย น้ำทงน้ำทาไม่ต้องว่าต้องควายครับพุ่นน่ะ อุดมสมบูรณ์บ้านเฮาครับ ทั้งวัวทั้งควายย่างกินหญ้าเต็มทุ่งอยู่ ถือว่าอุดมสมบูรณ์เติบ ทุ่งกุลาแห่งเมืองร้อยเอ็ดครับ โอ้ จังน้อยก็เป็นควายไทยอนุรักษ์เลยครับ ยังนับมือยังเหลือหน่อย ข้างหน้าเป็นหยังน้อวะนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับนะ สงสัยอุบัติเหตุครับ สงสัยรถเสียครับ กำลังกางเต็นท์ครับ โอ้รถเสียอีหลีพี่น้อง โอ้รถเป็นยางหัว เปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง เอาเบิ่งข้างหน้าครับ อันนี้เป็นเดินเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งพี่น้อง เห็นมาเห็นกระสะปู้พุ่นน่ะเต็มทุ่งนาพุ่น นี่ฮอดแล้วพี่น้อง ช่วงขยายตัวนี่ครับ อันนี้กำลังกวาดถนน กวาดเก็บไล่ทางออก อันนั้นอัดดินแล้วครับเนี่ย ท้ายเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้พี่น้องได้ ศึกษาวางเส้นทางวางแผนการเดินทางครับ นี่ครับเพิ่นกำลังอัดดินครับ นี่ อัปเดตถนน ร้อยเอ็ด เมืองสวงสุวรรณภูมิครับ ล่าสุดครับล่าสุด วันที่ 27 เดือนธันวาคม 2565 ครับ นี่ครับ พวกครับรถแม่งโค้งมากำลังบุนๆอยู่นะพี่น้อง โอ้ บุนบนนี้นะพี่น้องเอ้ยพูดอะ มากๆนี่ผมนะ อันนี้ก็เลี้ยงเพชรไร่ทุ่งครับเนี่ย ธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาชนบทบ้านเฮาครับ นี่พี่น้อง โอ้คนกำลังอัดดินครับ คนน่ะ กำลังอัดดินกุนๆเลยพี่น้อง รถบดแลน้ำก้นครับ ยามมื้อคืนนี่มืดตึ๊บเลยพี่น้องนี่ ผมมีไฟครับ ค่อยไปค่อยมาระมัดระวังครับ อัปเดตให้พี่น้องให้เบิ่ง ถนนบ้านเฮาครับ โอ้นี่ โอ้อันนี้ลาดยางแล้ว ลาดยางแล้วสั้นหนึ่งครับ นี่ทางนี้อัดเสร็จแล้วก็ลาดยาง ไปทาแล้วพี่น้อง คลิปนี้คือจียาวเนาะ ช่วงเด็กๆกันว่าสั้นคอนแจ้งนะครับเจ้าพี่น้องยังจะได้เบิ้งนี่ แรงพุ่นละยังจะอัพลง ยาวๆคลิปนี้ครับ10 กว่านาทีพุ่นละ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ้ง วันนี้แรงๆยังสิน่ะ บ่แรงหรอกแต่ว่ามันมีน้ำเพราะมีน้ำอยู่ น้ำทงไห้ทงหน้าเขาเจ้านี่เห็นบ่นี่ ถนนเสร็จแล้วก็จะเฮ็ดเถียงได้บัดนี้ครับ เฮ็ดร้านขายของ สูบปลาก็มีพี่น้อง บ้านเฮา ทางนี้มันอัดแล้ว นะครับ ช่วงนี้เพิ่นสิขายบักแตงโมบ้านนี่ เนี่ย เต้นสีชมพูสีแดงนี่แม่นเบิดนะครับเต้นบักแตงโมนี่ ออกจากร้อยเอ็ดมา15 กิโลนะครับ ผู้เพิ่นมาผู้พี่น้องมาจากกรุงเทพสิซื้อบักแตงโมไปฝาก พี่ฝากน้องฝากพ่อแม่ตอนลูกตอนหลานเกิดมา แวะซื้อเอาครับออกจากร้อยเอ็ดมา15 กิโล สิพ่อห้านบักแตงโมนะครับ สีชมพูสีแดงนี่แม่นเบิดนะ ขายบักแตงโมครับ อันนี้เป็นช่วงหมู่บ้านมันกำลัง อัดนาดินนาสุดท้ายแล้วมั้งนี่ ต่อไปก็จะลาดยาง เกือบทุกเส้นถนนครับ มีการปรับปรุงการขยายถนน พี่น้องต้องระมัดระวังค่อยไปค่อยมาครับ นี่ครับมันกำลังเกตกำลังวัดกัน กำลังผสมปูนนั่นนี่ ทายเฮ็ดหยังที่ทายเพื่อพี่น้องได้เบิ่ง ผู้บ่ได้มาบ้านผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา เกาหลีอิสราเอลญี่ปุ่น อิหยังก็ว่าไป นี่ครับ อันนี้เพิ่นอัดแล้ว เหลือเฮ็ดเกาะกลางครับ ตีเส้นจราจรครับ ว้ายพุ่นละฮอดเรื่อยๆ เอาเบิ่งช่วงต่อไปครับ ท้ายโดนไล่มันเหย้า ครับ อันนี้เป็นช่วง เหลืออีกบ่กี่กิโลก็ฮอด ตัวอำเภอเมืองร้อยตัวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ นี่ล่ะคันเฮ็ดแล้วมันก็สิสวยงามแล่นง่ายครับ กว้างขวางสะดวกสบายครับ ยังเกาะกลางครับนี่ ครับเส้นจราจร โอ้นี่มันจะเลี้ยงเป็ดเนาะนี่โอ้ยปลูกผักนี่ ปลูกผักพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา เอาเบิ่งช่วงต่อไปครับ ครับพี่น้อง ช่วงนี้เส้นกลาง แป้งเล่นพ้นตีแล้วครับนี่ก็สวยงามแบบนี้แหละครับ เป็นตะแลน ยังเหลือเส้นไหลทางครับ เส้นนี้แล้วครับนี่ โอ้ มาตรฐานครับบ้านนี่ เบลเออร์เกาะกลางก็เป็นปูนอย่างดีเลย เบิ่งช่วงก่อนเขา ตัว จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ยัง ถมนาดินอัดนาดินทั้งแล้วครับช่วงนั้นก็อันตรายอยู่ เบิ่งไปครับ นี่ครับ ช่วงสุดท้ายก่อนเข้าตัวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ มันจะเป็น ทางเบี่ยงครับ เบี่ยงขวานะครับ อันตรายครับช่วงนี้ต้อง ค่อยๆมาครับย่ำขึ้น ก็ไฟก็จะบ่หุ่งปานใด ครับมันทางเบี่ยง ซึ่งเพิ่นสิเฮ็ด ทางซ้ายเพิ่นสิ เทข้านครับเทข้านสะพานลอยนี่ครับ นี่ มากลางคืนต้องระมัดระวังครับ เนี่ย สะพานลอย แล้วก็หม้องนี้ก็ยังอัดบ่ทันเสร็จครับนี่ ยังบ่ทันลาดยางนี่ขอบ เก็บงานบ่ทันแล้วครับ ไล่ทางไล่ถนนนี่ครับ ยังเฮ็ดท่อระบายน้ำอยู่ครับ ระมัดระวังยามคืนครับ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับนี่ ก่อนเข้าตัวจังหวัด อีก200 เมตรจุดตรวจ จุดอำนวยความสะดวกครับพี่น้องนี่ ครับ จากนี้ไปเข้าตัวเมืองก็เสร็จแล้วครับบัดนี้ การสะดวกสบายแล้วก็จะมีไหลทางแน่มีเป็นหลุมเป็นหยัง ขอให้พี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับซ้ำนี้ก็ยาวแล้ว อีกบ่ถึง3 กิโลก็ฮอด สี่แยกไฟแดงเมืองแล้วครับ นี่เป็นถนน ร้อยเอ็ดเมืองสรวงสุวรรณภูมิครับอัปเดตล่าสุดให้เบิ่ง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ